สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับผมในรายการThanTalkกันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงพุทธศักราชใหม่ปี 2564 ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนทุกคนเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานอาชีพ หรือแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บก็ขออย่าให้มีครับผม และไหนๆแล้ววันนี้ก็เป็นปีศักราชใหม่ ผมก็เลยขอหยิบยกเอาผลงานจากปีศักราชเก่าๆของผม หรือที่เรียกว่าตอนเป็นเด็กนั่นแหละครับผม หยิบยกขึ้นมาวาดใหม่ หยิบยกขึ้นมา adapt ปรับแต่ง ทำการลงสีใหม่ร่างใหม่ อย่างที่เห็นครับผมนี่เป็นซีนสำคัญซีนหนึ่งเลยในชีวิตผมที่เคยวาดมานั่นก็คือ การตายของ Potogas D. Ace หรือที่เรารู้กันอีกชื่อหนึ่งว่า Gold D. Ace นั่นเองครับผมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของ Gold D. Roger ราชาโจรสลัดคนล่าสุดของเรานั่นเองครับผม และวันนี้ผมก็ได้ทำการนำมันมาร่างใหม่ครับผมเป็นการนำมารีมิก ปรับแต่ง ลงเงา เอาง่ายๆก็คือทำการยกเครื่องนั่นแหละครับผม โดยที่เรายังอิงจากลายเส้นเมื่อสมัยตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่นะครับผมนั่นก็คือ ผมก็จะพยายามที่จะประกบตามครับว่าส่วนไหนที่เป็นการ adapt ได้ผมก็จะทำการ adapt ครับ ส่วนไหนที่ผมรู้สึกว่า มันดีอยู่แล้ว ผมก็จะทำการยังคงไว้ในกรณีนั้นเหมือนเดิมครับผม อย่างที่เราจะเห็นกันครับว่า อย่างเช่นตัวอาคาอินุเนี่ยผมมองสังเกตแล้วครับว่ามันค่อนข้างห่างเกินไป ผมจะทำการหยิบมันยกขึ้นมาให้มันกระชั้นชิดมากกว่าเดิม แล้วก็ทำการลากลงสีใหม่นั่นเองครับผม และในตอนนี้เราก็ได้ภาพล่างๆของเราในฉบับที่ รีเมคใหม่กันอีกแล้วนะครับผม อย่างที่เห็นครับว่าภาพรวมจะยังดูขาวๆ clean ๆอยู่ครับผมจะยังไม่มีการลงเส้นหรือตัดสีใดๆมากมายมาก เพราะว่าผมต้องการที่จะคงไว้ก่อนว่าเราจะสามารถทำให้เหมือนต้นฉบับ หรือจะทำการอัปเกรดฝีไม้ลายมือเราได้อีกขนาดไหนนั่นเองครับผม แล้วก็ มาที่มือของตัวซาคาซึกิครับผมซาคาซึกิอาคาอินุไอหมาแดงของเรานั่นเองครับผม ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบขี้หน้าสักเท่าไหร่เลยนะ เพราะว่าเอาตรงๆเลยก็คือ เหตุสำคัญก็มาจากการที่เอสโดน บุคคลนี้ทำการสังหารนั่นเองครับผม จากการที่เอสได้เอาตัวเองเข้าไป ปกป้องน้องชายคนสำคัญ นั่นก็คือมังกี้ดีรูฟี่ของเรานั่นเองครับ และเอาตรงๆเลยว่าปีสมัยนั้นก็คือปี 2010 ครับผมที่ manga รายสัปดาห์โชเนนจัมป์ฉบับนี้ถูกผลิตออกมานั่นก็คือปี 2010 เป็นตอนที่ 573 ครับผม เป็นซีนสำคัญซีนหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่าเป็นซีนที่ จะทำให้คนทั้งโลกฮือฮาได้เลยครับผม เป็นสิ่งที่คนทั้งโลก ต้องการที่จะรู้ผลลัพธ์ของศึกครั้งนี้นั่นก็คือศึก ที่รัฐบาลโลกปะทะกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนั่นเองครับผม และเราก็ได้เห็นว่า Potogas D. Ace ของเราโดนหมัดของอาคาอินุครับผมแทงทะลุหลัง ก็เป็นฉากน่าเศร้าฉากหนึ่งเลยครับ และคราวนี้หลายท่านอาจจะถามว่า เราวาด manga ตามแบบนี้แล้วเราจะสามารถลง skin tone ได้ไหมได้ครับผม อย่างที่เห็นกันเลยครับว่าตัวของมังกี้ดีลูฟี่พระเอกของเราเนี่ยเองครับผม ผมได้ทำการสร้าง brush ใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือเป็น brush ที่ผมใช้ grain source มันเป็นตัววงกลมครับผม และตัว shape มันก็เป็นวงกลมเหมือนกัน ปรับตัวสเกลให้สูงสุดซูมสูงสุดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ระบายตามที่ผมเห็นเลยครับผม อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นครับว่ามันค่อนข้างที่จะเนียน แล้วก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ไม่ใช่ว่าอาจจะแค่ถัวๆแต่ผมมองว่ามันเป็น skin tone ที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะ จากการที่ผมได้ลองสร้างใน Procreate นั่นเอง และคราวนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้าง brush ใหม่ๆ เป็นการท้าทายอย่างหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม ผมแนะนำว่าให้ลองศึกษาดูครับว่ามันจะมีกรณีสร้าง brush ถ้าว่างๆ เดี๋ยวผมจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าการสร้าง brush ที่ดีเป็นแบบไหน และการสร้างมีองค์ประกอบใดสำคัญบ้างนั่นเองครับผม เรามาที่ตัวของ Potogas D. Ace กันก่อนเลยครับผมเนี่ยครับผม อย่างที่เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัว Potogas D. Ace เนี่ยจะค่อนข้าง ตัวหนานิดหน่อยนะครับผมจากโครงสร้าง shape ของเขาที่ถ้าเราสังเกตจากในต้นฉบับของอาจารย์เออิจิโร่โอดะเนี่ยเราจะเห็นครับว่ามันตัวของ S อาจจะไม่ได้หนาขนาดนี้ แต่ผมมองว่า หมัดของอาคาอินุเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ การที่เราจะให้ตัว S ปกป้องลูฟี่ได้ก็อาจจะต้อง ใหญ่ขึ้นไปเองอีกนิดนึงละมั้ง จริงๆมันเป็นข้ออ้างครับผม ผมอาจจะวาดไม่เหมือนนั่นเอง <laughs> มาต่อกันเลยครับ นี่ก็คือควันไฟของลาวาที่อาคาอินุใช้พ่นไฟออกมานั่นเอง ใช้เป็นผลลาวานั่นเองครับผมขออภัยที่ผมจำชื่อญี่ปุ่นของเขาไม่ได้ครับผมรู้แต่ว่าเป็นผลลาวานั่นเองครับผม และท้ายที่สุดก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับผม อย่างที่เราเห็นครับว่า โดยรวมองค์ประกอบภาพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนไปหน่อย แต่ว่าเอาตรงๆเนี่ยเราจะต้องไปดูรายละเอียดของตัวอาคาอินุเพิ่มเติมครับผม เพราะว่า อาคาอินุเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ ลงสีไม่ยากครับผมกับเฉด เขาเรียกว่า บุคคลที่อยู่หลังเฟรมแบบนี้ครับผม เพราะว่า เราจะสังเกตได้ครับว่าตัวอาคาอินุเนี่ยเขาจะอยู่หลังสุด และตัวเฟรมของเขาจะอยู่ท้ายทำให้การลงสีลงเงาเนี่ยมันจะทำได้เยอะกว่าครับผม เพราะว่าตัวหลังของตัว S ไปเนี่ยลายเส้นมันจะเป็นตัวคล้ายๆถมดำครับผม มันจะเป็นการถมดำของตัวอาคาอินุแทนครับ เราก็เลยจะ ลากเส้น เป็นการ สนเส้นนั่นเองครับผม สนเส้นตามที่มันเกิดขึ้น ตาม รอยของ กล้ามเนื้อรอยของเงาและแสงอะไรแบบนี้ครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริคที่ผมก็ใช้ในการวาดอยู่เหมือนกันนะครับผมว่า เราดูตามทิศทางของตัวแสงและเงาที่ตกกระทบที่บุคคลนั้นครับผมไม่ว่าจะเป็นกรณีของ เงาที่ตกกระทบบนพื้นหลังหรือเงาที่สะท้อนออกไปนั่นเองครับผม แล้วภาพรวมภาพสุดท้ายก็จะออกมาเป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นครับผมนี่ก็คือภาพรวมสุดท้ายแล้วนั่นเองครับผม เพราะว่า เราก็ ไว้อาลัยกับ Potogas D. Ace อยู่เหมือนกันนะครับผมจริงๆวันที่1มกราที่ผ่านมานี่ก็เป็นวันเกิดของ ท่านผู้ให้กำเนิด One Piece อย่างอาจารย์เออิจิโร่โอดะครับผมและในขณะเดียวกันก็เป็นวันเกิดของ Potogas D. Ace หนึ่งในตัวละครสำคัญที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองครับผม ครั้งนี้ผมก็เลยขอหยิบยกเอาตัวนั้นขึ้นมาฉากสำคัญสำคัญนี้ขึ้นมาวาดใหม่แล้วก็ทำ challenge ของตัวเองด้วยเลยแล้วกัน <laughs> ก็ท้ายที่สุดแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับการรับชมวิดีโอเปรียบเทียบระหว่างเด็กและ ผมในช่วงวัยรุ่น แบบนี้อีกต่อไปนะครับผมบางทีอาจจะมีคอนเทนต์ที่น่าสนุกมากกว่านี้ในอนาคตรออยู่ก็ได้นะครับผม ต้องรอดูครับว่าในอนาคตผมจะหยิบยกฝีไม้ลายมือตั้งแต่เด็กผมที่ บางครั้งก็เรียกว่าดูดีบางครั้งก็เรียกว่าไม่ดูจะดีกว่านั่นเองครับผมมารีมิกมาปรับแต่งใหม่โดยในช่วงนี้ก็จะชื่อว่า ภาพเก่าเล่าความหลัง เล่าที่ไหนล่ะเล่าความหลังนั่นเองครับผม สำหรับครั้งนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนจริงๆครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าจะเป็นอะไรฝากกดติดตามด้วยนะครับผม